Hello?
Peekaboo.
เอาพากันทำอะไรอ่ะ พากันทำอะไรอยู่บนเตียงอ่ะลูก จอดแจ๊ก นอนบนเตียงด้วยกันเหรอลูก บัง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  อ่ะ แต่ก้นแม่ มาแจ็คเนาะ เตียงโซฟาเขาน่ะ ตัวนี้นอนโซฟานอนลงนอนลง แต่กลางคืนไม่นอนตรงนี้นะอันนี้เตียงแมวเนาะ กลางคืนไปนอนกับคนนั่นน่ะ นะพี่จอดเนาะพี่แจ็ค หมาขาวสองตัว พี่เหมียว เดี๋ยวแม่จะเช็ดหูให้คันหูเหรอลูก ทำความสะอาดหูให้ ขนมันเยอะหน่อยเนาะ ขี้หูเหรอแจ็ค เป็นหมาเนี่ยสบายสู แม่ตัดเล็บให้เมื่อวานนี้ตัดเล็บ แค่ขี้หูให้ตัวเล็กด้วย เป็นทุกอย่างให้หมาเลย <laughs> ให้หมาให้แมวเลยทาสของแท้เลยเนี่ย นี่เด้อแม่ทำงานแป๊บหนึ่งเด้อ พากันอยู่บนเตียงนี่แหละเดี๋ยวแม่จะทำงานก่อน เดี๋ยวจะเอาขนมมาหลอกก็ เอาขนมมาให้อีก พี่เหมียวไปไหนเนาะไปแย่งที่นอนพี่เหมียว เหมียวไปแอบนอนที่นอนแม่นั่นนะ แต่กลางวันจะไปนอนที่นอนคนนะ หมาแมว เสียงนกเหรอลูก อันนี้เด้อแม่ลงไปทำงานข้างล่างเด้อ แล้วแม่เอาขนมวางไว้ให้